เรากลับไปต้นทางตั้งแต่เราเรียนกันวันแรกเลยเห็นไหม เรื่องสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง สติสัมปชัญญะมีอยู่ หิริโอตตัปปะชื่อมีเหตุสมบูรณ์เห็นไหมโยม ถ้าขึ้นต้นทางก่อนแต่อย่ากระโจนไปตรงนั้นนะฮะมันไม่ใช่นะฮะตรงนี้มันเป็นต้นทางแล้วสิ่งอื่นมันจะงอกงามมาแต่เขาต้องเข้าใจต้นทางของมันเข้าใจอย่างมีเหตุมีผลเข้าใจแบบแจ่มชัดเมื่อตัวนี้มีอยู่อินทรีย์สังวร ชื่อมีเหตุสมบูรณ์เมื่อกี้เราเรียนเรื่องปฏิบัติในอายตนะบัพพะด้วยเพื่อเห็นว่าถ้ามันขาดตัวสติแล้ว อายตนะนี้มันจะส่งผลไปสู่เวทนาและตัณหาคือเวทนาตัวแรกเนี่ยยังไม่ได้เป็นกิเลสนะคือขันธ์ห้ายังไม่เป็นกิเลสแต่ถ้ามันข้ามเส้นจากนี้ก็จะบอกว่าวิบากที่เราได้มาเป็นขันธ์ห้ายังไม่เป็นกิเลส ตัวอะไรต่างๆก็จะไม่มีอยู่ก่อนแต่พอเกิดเวทนาแล้วไปชอบมันถึงได้เกิดอนุสัยอย่างเช่นราคานุสัยหรือราคะสังโยชน์ตามมามันตามจากตัวนี้ต่างหาก การที่เรามีอินทรีย์สังวรมาถึงจำเป็นถ้าเมื่ออินทรีย์สังวรแล้วเราเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทด้วยมันก็ยิ่งแจ่มชัดขึ้นมาอีกในแง่มุมที่ละเอียดอ่อนว่าอ๋อมันทำงานอย่างนี้นี่เอง ตัวเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ก่อน ที่จะเอาความชอบไม่ชอบ เข้าไปนอนเนื่องในใจเนี่ย ถ้าเอาเข้าไปใจก็ไม่ปกตินาทีธรรมดาใจมันปกติก็มีแล้วคือความว่างมันว่างมันอยู่ก่อนแล้ว ทำให้เกิดศีลคือความปกติเพราะไม่เอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา จิตก็ปกติเมื่อจิตปกติแล้วมันก็ต้องไม่ต้องไปทำลาย ไม่ต้องไปทำลายนิวรณ์ห้าเพราะมันไม่เข้ามาโยมต้องทำลายมันไหมถ้างูเห่าไม่เข้ามาต้องทำลายมันไหมหนูที่กลัวผีถ้าผีไม่เข้ามาต้องไปทำลายมันไหม แล้วมันเข้ามาในใจได้ยังไง ตอนที่เผลอคิด คิดเสร็จแล้วก็หาทางสู้กับมันถ้ามันไม่เข้ามาจะต้องทำลายมันไหม เหมือนผีอย่างเงี้ยถ้าไม่คิดถึงมันจะต้องทำลายผีในใจไหม นี่ก็นั่งทำลายผีในใจ <laughs> เอาน้ำมนต์เอาคาถาสวดไล่ผีในใจเห็นไหมพอไปปรุงมันขึ้นมาอย่างนี้ ตัวสัมมาสมาธิตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าจิตมันปกติมันไม่เอาสิ่งนี้เข้ามานิวรณ์ห้าก็ไม่รบกวน ไอ้ตัวปัญญา ที่เรียกว่ายถาภูตะใช่ไหม เรากลับมาทบทวนดูหัวข้อนะว่า มันมีความสอดคล้องกันทั้งหมดเลยเห็นไหมภูตญาณทัศนะมันก็มีปัญญาเห็นความเป็นจริงแยกส่วนประกอบดีเทลต่างๆออกมานั่นเองในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนั่นเองโยมเห็นไหมแยกมาแล้วมันไม่มีตัวตนแยกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาไอ้ความที่เป็นตัวเป็นตนก็ กลายเป็นของเกิดดับ ไอ้ความเป็นกลุ่มก้อน มันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนเห็นแค่ความสืบต่อที่ขาดเป็นช่วงๆอย่างนี้ ฆนะก็แตกออกอนัตตาก็ปรากฏออกมามันไม่มีตัวตนเนี่ยโยมแล้วตัวนี้มีอยู่นี่ นิพพิทาวิราคะ ชื่อมีเหตุสมบูรณ์เมื่อมันไม่ใช่เรามันก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่จะไปอยากได้สิ่งนี้ แต่สภาวะธรรมต่างๆมันก็ไปหยิบฉวยมาว่ามันไม่ใช่เราเห็นไหมมันก็เบื่อหน่ายแล้วก็คลายความเล่าร้อน ที่อยากได้สิ่งนั้นในเมื่อเห็นว่าเป็นของเกิดดับเกิดดับเกิดดับไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรก็ว่าสันตติขาด ฆนะแตกออกอนัตตาปรากฏอย่างนี้ เกิดตัวนี้ขึ้นมาเมื่อเห็นตัวนี้แล้ว ปัญญาญาณที่จะหลุดพ้นมาจากสิ่งนี้กับความยึดมั่นถือมั่นของความอยากจะครอบครองก็ไม่มีเห็นไหมเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะชื่อมีเหตุสมบูรณ์ ที่โยมถามว่าถ้าเราเรียนตัวนี้ตัวเดียวจะได้ไหม สิ่งต่างจะค่อยๆถักทอตามมาขณะเดียวกันระหว่างนั้นเราก็มีกัลยาณมิตรเห็นไหม มีกัลยาณมิตรเอาไว้ตรวจสอบว่าที่มันจะหลงทางหรือเปล่าเหมือนเราขับรถมาที่เนี่ย เขาบอกว่ามาอย่างนี้อย่างนี้นะมีแผนที่แล้วเราขึ้นต้นทางถูกแล้วขับรถมาถูกทางแล้วแต่บางครั้งเราสงสัยไหมว่าถึงทางแยกมันใช่หรือเปล่าเราอาจจะแวะถามตำรวจหรือดูป้าย แล้วขับมาอีกสักพักหนึ่งเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าทั้งที่มันอาจจะใช่ก็ได้นะแต่เราก็ยังแวะถามอยู่ดีเพื่อความมั่นใจไหม ก็เลยมีกัลยาณมิตรพวกเราก็ไปส่งการบ้านครูบาอาจารย์ที่ทำเนี่ย ถึงตรงนี้ใช่หรือยังหนูปฏิบัติถูกหรือยังครูบาอาจารย์ถูกแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทางนี้มาถึงวัดผาซ่อนแก้วแน่นอนเราก็ปื๊ดเลยเอ๊ะมาสักพักหนึ่งเอ๊ะตรงนี้มันใช่หรือเปล่าทำไมมันดูนานจัง ก็แวะไปถามกัลยาณมิตรอีก <laughs> เปรียบเทียบคล้ายๆอย่างนี้คือแผนที่ต่างๆที่พระเจ้าท่านวางไว้ก็คือร่องรอยเอาไว้ให้เราตรวจสอบเนี่ยของการเดินทาง เราเดินทางตามแผนที่บางทีเราก็ยังสงสัยแล้วก็เข้าไปตรวจสอบบ้างอะไรอย่างนี้ถ้ามันแม่นนะ ทางก็ค่อยๆงอกงามไปตามเหตุปัจจัย แต่ก็ยังอดไม่ได้ใช่ไหมที่เราต้องถามกัลยาณมิตรได้ออกไหมเวลาขับรถไปไหนก็แล้วแต่เคยไหม เวลาขับรถมันชอบจะแวะถาม เพื่อความปลอดภัยไหม การปฏิบัติก็เช่นเดียวกันโยมบางทีก็มีครูบาอาจารย์ไว้พอท่านบอกว่าใช่อย่างนี้อย่างนี้เราก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นไหม ซึ่งไม่ต้องไปแสวงหาวิธีอื่นที่มันละล้าละลังกันได้อีกแล้วบางทีมาถูกทางแล้วไปสำนักอื่นไปที่อื่นอย่างนี้เป็นต้น ไปหาเครื่องรางของขลังไปเล่นไสยศาสตร์เขาดีกว่าดูมันขลังกว่าอย่างนี้ อย่างนี้พบแล้วว่าอันนี้มันเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง นั้นสติปัฏฐาน4ตัวนี้ ของขวัญที่ได้รับ อันที่หนึ่งมันสามารถดับความทุกข์ใจ เพราะความทุกข์ใจมันเกิดตอนเผลอคิดเห็นไหมโยมถ้าไม่คิดมันจะไม่ทุกข์ใจนะ มีสติเป็นเครื่องอยู่มีหาธรรมใช่ไหมสติปัฏฐาน4ตัวนี้จึงว่าสักแต่ว่าอาศัยเป็นที่ตั้งแห่งรู้เห็นไหม เพื่อไปเป็นที่อาศัยของพวกตัณหาที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจแต่ตัวทิฏฐิมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าเป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ตัวนี้มันไม่เข้ามาเห็นไหมตัวนี้มันเข้ามาครอบครองพื้นที่อยู่เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ นั่นก็สามารถดับความร้องไห้ลำพึงลำพัน เห็นไหมในท้ายของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันไม่ทำงาน มันไม่ทำงานส่วนพวกที่ไม่เห็นจะไปก่อพฤติกรรมอย่างนั้นแล้วก็เศร้าโศกเสียใจพวกนี้จะไม่ค่อยร้องไห้ลำพึงลำพัน เมื่อมีสติแล้วไม่ไปทำความชั่วเพราะมันรู้อยู่กับกายและใจตรงปัจจุบันเห็นไหมกายมันก็บริสุทธิ์ไปทำชั่วได้ไหมไม่ได้ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ของกายและใจ ทำให้ถึงอะไรทำให้เขาถึงอริยมรรค ที่เราเรียนกันนะเห็นไหมว่าประโยชน์มันนะมหาศาลนะหรือ ข้อที่5ของขวัญของการเจริญสติปัฏฐาน4ทำให้เขาถึงพระนิพพานอย่างนี้ เราดูร่องรอยให้เข้าใจและสรุปบทเรียนตามร่องรอยเหล่านี้ตอนไหนที่เราเดินแล้วติดขัดสงสัยไม่แม่นยำแล้วก็สังเกตไม่เข้าไปถามครูบาอาจารย์เรียกว่ากัลยาณมิตรและมี2สิ่งที่ช่วยเราได้คือ การฟังจากภายนอกเรียกว่ากัลยาณมิตรและ โยนิโสมนสิการฟังแล้วก็น้อมพิจารณามาแยบคายดูนั้นปฏิจจสมุปบาทที่เราเรียนกันก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องใช้โยนิโสเข้ามามองนะโยมถ้าเรียนจากตัวหนังสือ เรียนไปกี่สิบปีก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าตามดูจิตดูใจเป็นมีสติเป็นโยมจะเห็นปฏิบัติชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจะเห็นสภาวธรรมที่มันถักทอต่อเนื่องกัน หลงมี6แบบ หลงดูเห็นไหมที่พ่อบอกหลงทุกคนเพราะอะไรหลงดูหลงฟังหลงคิด หลงสัมผัสหลงรู้สึกหลงอะไรต่างๆไปตาม6ช่องของอายตนะนั่นเองเห็นไหม มันจะเริ่มเห็นดีเทลละเอียดขึ้นอย่างนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องของปฏิบัติอ๋อมันทำงานอย่างนี้นี่เองเมื่อก่อนมันไม่มีแล้วก็มีขึ้นมาพอตากระทบรูปแปลว่าราคะไม่ได้มีอยู่ก่อนตากระทบรูปแล้วมีขึ้นมาถึงว่าจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะแต่ราคะก็ไม่ใช่จิต เป็นแค่ส่วนประกอบที่เกิดตามเหตุปัจจัยหมดเหตุมันก็ดับถ้ารู้เท่าทันไม่เอาแล้วก็จำสภาวะได้มันไม่ได้มีผลดีอะไรขึ้นมาเลยมีแต่ความกระสับกระส่ายมีแต่ความเร่าร้อนนั่นแต่ความเผลอเพลินชั่วขณะแล้วไม่มีใครได้จริงด้วยเห็นไหมจิตมันจำสภาวะได้มันยำมันก็จะวางเร็วเพราะปัญญามันแก่รอบไงนึกออกไหมจำได้ว่ามันของเกิดดับสลายไปไร้แก่นสารมีแต่ภัยมีแต่โทษน่าเบื่อออกมาดีกว่า ออกมาจากไอ้ความรู้สึกแบบนี้ทันทีออกมาจากความหลงคิดทันทีแล้วก็ไม่มีเยื่อใยไม่อุปทานที่จะไปยึดมั่นผูกพันอะไรกับมันอย่างนี้ พอเห็นภาพไหมว่ามันมีความถักทอทั้งหมดในองค์ธรรมของปัญญาที่ทำงานร่วมกัน ค่อยๆไปโยนิโสดูนะที่เหลือต้องโยนิโสแล้วก็ กิจต่อมรรคให้เจริญ รู้สึกตัวบ่อยๆทีๆทีๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอค่อยๆแจ่มชัดขึ้นเหมือนมองอะไรแล้วมองบ่อยๆมันจะเห็นแง่มุมละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น อย่าท้อแท้อย่าคาดหวังอย่ารุ้น มีฉันทะในเหตุไปเรื่อยๆมันจะสุกงอมมันเองไม่เกิน7ปีข้อมูลมันมากเพียงพอปัญญามันต้องวิจัยได้มุมใดมุมหนึ่งขึ้นมาแล้วนะเนี่ยต้องเชื่อพระพุทธเจ้าแบบนี้นะว่าท่านวางถ้อยคำแบบนี้เอาไว้ งั้นก็ทนเก็บดูไปเรื่อยๆดูไปจิตก็จะตื่นหมายว่าตื่นเต้นเร้าใจกระตือรือร้นที่จะเห็นว่ามันเห็นแง่มุมที่หลากหลายมากขึ้นเข้าใจดีเทลละเอียดอ่อนมากขึ้นมุมนิดมุมหน่อยอะไรต่างๆฉันทะแปลว่าอย่างนี้นะมีใครมีความกระตือรือร้นบ้างไหมในชีวิต มีความกระตือรือร้นไหม มีความเร้าใจกับอะไรที่อยากจะทำอยากจะรู้บ้างไหม ความกระตือรือร้นมันเป็นอย่างนี้นะฉันทะเนี่ยรู้สึกมันมีความเร้าใจ ที่ได้รู้ได้เห็นแง่มุมหลากหลายหรือการทำงานของจิตหลากหลายแล้วก็เริ่มจะเชี่ยวชาญคล่องแคล่วว่องไว ต่อการทำงานสภาวธรรมนั้นรู้สึกว่าสามารถใช้ไอ้คลื่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นกระดานโต้คลื่น ในการผลักดันไปสู่ตัวปัญญาได้ กลับมาที่จุดเริ่มต้น คำว่าเรียนเรื่องสภาวะธรรมที่เราเพิ่มพอเข้าใจแล้ว เนี่ยจะได้กลับมาย้ำตอกย้ำดูว่าอ้อ สิ่งที่ไม่เคยมีก็มีขึ้น ทั้งหมด มันไม่ใช่เราแต่เป็นสภาวะธรรมมีลักษณะเกิดดับเกิดดับถักทอต่อเนื่องกันพ่อก็ยังไม่รู้เลยว่ามันถักทอมันจะเป็นยังไง เรื่องเนี้ยเรื่องของชีวิตก็เช่นเดียวกันมันคือความเกิดดับเราก็เอามาต่อกันเข้า ต่อกันเป็นอะไรขึ้นมา <laughs> หลวงพ่อก็ยังไม่รู้เลยนะเขียนไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะเห็นความเกิดดับที่มันถักทอต่อเนื่องกันแล้วก็ไปเอาสมมุติหรือเอาความจำเนี่ยเข้าไปจับมันว่ามันเป็นนู่นมันเป็นนี่เห็นไหม มันใช่เป็นจริงไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ความเกิดดับที่ถักทอต่อเนื่องกันไหมหรือเรียกว่าสภาวะธรรมที่เกิดดับอยู่ในความว่างไหวตัวอยู่ในความว่างอย่างนี้ เปรียบเทียบใหม่นะ เหมือนหยดน้ำนะกระทบไปบนลอกน้ำเมื่อเช้าเราก็ไปดูแล้วนะ จะเห็นธรรมะมาแสดง ใช่เราไหมไม่ใช่มันมีเหตุให้เกิดมันก็เกิดเกิดแล้วก็ดับไประเหยเป็นไอก็ได้ ใช่เราไหม ไม่ใช่จิตใจก็เช่นเดียวกันนะโยมหลวงพ่อเราแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนเลยแต่เราพ่อเขียนอย่างนี้พอเราเห็นว่าเออใช่มันไม่ใช่ตัวตนมันเป็นแค่สภาวะธรรมแล้วเราดูข้างในก็เหมือนกันดูที่ถามเรื่องความโกรธ เมื่อวานนี้ไม่มีตัวตน มันมีแค่มีเหตุให้มันเกิดมันก็เกิดจิตมันก็ถูกหลอกให้เข้าไป ปรุงแต่งตามสิ่งที่เข้ามากระทบมุมใดมุมหนึ่งเสมอๆแล้วก็เกิดดับเกิดดับผ่านไปดูลักษณะโดยรวมอย่างนี้เราจะเกิดข้อสรุปคนที่มีปัญญาเนี่ย พอมาเห็นครั้งเดียวมันจะจำสภาวะได้หรือพ่อทักครั้งเดียวจำสภาวะได้แล้วอ๋อหลงเป็นแบบนี้หรือดูนั่นอาจจะจำได้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมันไม่ได้มีของจริงทำไมครูอาจารย์ถึงบอกว่าสงสัยหรือว่าสงสัยพอไม่เอาเรื่องปั๊บมันก็ดับหายไปแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ควานเข้าไปในเรื่องเข้าไปอยู่ในวงขอบเขตของมันแล้วพยายามจะควานหานั่นเราถูกหลอก หาความถูกผิดในความว่างอย่างนี้เป็นต้นมีมาก่อนไหมไม่มีเราไปสร้างเหตุขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าของจริงอย่างนี้เริ่มจำได้ทั้งหมดเป็นแค่สภาวะธรรมเหมือนน้ำนี่นะ ถูกแดดมันก็กลายเป็นความร้อนไหมเป็นไอขึ้นมาความร้อนมีอยู่ก่อนไหมใช่น้ำตัวจริงไม่ใช่มันเกิดจากเหตุปัจจัยเหมือนความโกรธ นะเหมือนความโกรธเหมือนความหลงเหมือนผัสสะเหมือนอารมณ์ต่างๆทั้งหมดนี้นะมันก็แสดงไตรลักษณ์ มีตัวมีตนไหม นี้เขาเรียกว่าดูภาพแอบสแต็ก <laughs> มันเป็นนามธรรมทั้งหมดมันไม่ได้มีตัวมีตนหรอก <laughs> มันเป็นแค่จังหวะของสภาวธรรมที่ถักทอต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ พ่อเขียนรูปอะไรเมื่อกี้เนี่ยดูเป็นตัวนู่นตัวนี้เป็นจริงไหมก็ไม่ได้เป็นจริงนะ ดูได้ใจยังไง เพราะว่า ไม่มีใครเอาไปได้รูปนี้ก็ต้องถูกลบทิ้งไปไม่ได้เขียนบนกระดาษถ้าเขียนว่าหลวงพ่อรูปนี้ขอหนูได้ไหม ดูแล้วเป็นกลางเพราะว่าเราไม่มีส่วนได้เสียกับรูปนี้ใช่ไหมโยม แต่ภาวธรรมในข้างในก็เช่นเดียวกันเรามักเปลี่ยนท่าทีในการดูหรือชอบไปห่อไปหิ้วไปยึดไปหยิบมันขึ้นมามันเป็นการทำงานของขันธ์ห้าที่เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยไปหยิบมันขึ้นมาว่าอันนี้เราไม่ชอบอันนี้ชอบหรือไม่ชอบกับมันไม่มีเลยสักตัวหนึ่งนี่ใจเป็นกลางที่ไม่เป็นกลางเพราะว่าชอบหรือไม่ชอบกับมันตอนที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าดูน้ำมันเป็นไอชอบหรือไม่ชอบเฉยๆเป็นกลางเพราะมันไม่ใช่เราใช่ไหมนึกออกไหม แล้วข้างในมันใช่เราหรือสภาวธรรมนั้น มันก็ไม่ใช่แต่เพราะความไม่รู้ไงมันไปยึดมั่นว่าไอ้นี่คือเรา ก็อยากให้มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดทิฏฐิเกิดตัณหาขึ้นมา ค่อยๆสรุปบทเรียนดูนะ กลับมาที่ร่องรอยเก่าเห็นไหมขึ้นต้นวันแรกก็สอนอย่างเงี้ย แต่มันไม่ชัดเราก็เลยต้องเข้าไปเจียระไนแผนที่ให้เห็นทั้งหมดแล้วกลับมาดูใหม่ทีก็จะเริ่มชัดขึ้นจำเป็นไหม ที่ต้องเรียนดีเทล จำเป็นเพราะพอเราย้อนกลับมาดูแผนที่หรือสภาวธรรมมันจะเริ่มเห็นชัดขึ้นคุยเรื่องสภาวธรรมนี่ก็คุยตั้งแต่วันแรก วันนี้ใช้กับวันแรกไหมเวลามองในความเข้าใจ ในการตามดูจิตก็เช่นเดียวกันมันจะเห็นแง่มุมที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเหมือนการสังเกตแต่ละอย่าง วัตถุแต่ละอย่าง ทุกชนิดนะโยมไม่เชื่อไปถามไอ้พวกนักตามล่าฟอสซิลไดโนเสาร์สิมันก็สังเกตละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วหินก้อนนี้ไปเริ่มเห็นแง่มุมที่ละเอียดขึ้นในสุดก็เห็นร่องรอยต่างๆกลับไปต้องมีขันธ์ห้าไหม เอาไปใช้ก่อนใช่ไหมเป็นของยืมใช้ชั่วคราวมีขันธ์ห้าแล้วห้ามการรับรู้ข่าวสารได้ไหมกลับไปกรุงเทพ ไม่ได้ รับรู้แล้วห้ามรู้สึกได้ไหม ไม่ได้ รู้สึกแล้วห้ามจำได้ไหม ห้ามคิดได้ไหม ไม่ได้รวมถึงความคิดมีอยู่ก่อนไหมไม่มีอาศัยอะไรเกิดขึ้น อาศัยความจำ ความจำมีอยู่ก่อนไหม อาศัยอะไร อาศัยการรับรู้การรับรู้มีอยู่ก่อนไหมไม่มีอาศัยอายตนะ อายตนะมีอยู่ก่อนไหมไม่มี อาศัยธาตุสี่มาสร้าง โครงสร้างขึ้นมาเป็นรูปและนามเป็นขันธ์ห้าไม่มีอยู่ก่อนอาศัยความไม่รู้อวิชชาปรุงแต่งขึ้นมาเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าตัวนี้ดับมันก็ไม่เข้าไปยึด มีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอด สติเห็นไหมจะได้ตอกย้ำตรงนี้มันเป็นที่พึ่งนะ เครื่องรางของขลังอะไรก็ช่วยไม่ได้ วิธีดูก็ดูว่ามันเป็นสภาวะธรรมที่เกิดดับตามเหตุปัจจัยจะกินเย็นตาโฟ ทำกับข้าวทำอะไรก็ปฏิบัติธรรมได้โดยผ่านอะไรผ่านอายตนะหก อายตนะเพราะมันกระทบทำให้เกิดผัสสะนั่นเองทำให้เกิดเวทนาแล้วมนุษย์ทุกคนก็จะเข้าไปปรุงแต่งตอบโต้เวทนาในทิศทางใดตัวหนึ่งทำให้เกิดตัวตัณหาอย่างนี้ มันจะเขาก็เห็นปฏิจจสมุปบาทในแง่มุมที่ละเอียดเรียกว่าสภาวธรรมที่มันถักทออาศัยกันและกันเกิดขึ้นไม่ได้มีอยู่ก่อนตั้งแต่บรรทัดแรกที่เรียนกันเรื่องการปฏิบัติธรรม ก็คือการเข้าไปประจักษ์ความจริงของรูปและนามและกายและใจในชีวิตปัจจุบันขณะของชีวิตที่เคลื่อนไหวไปในกาลเวลาซึ่งเป็นการทำงานของขันธ์ห้าห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้